เทพ เปลี่ยนแกนออกมาทางด้านขวาเอาบอลลงได้บุญทวีบุญทวีดึงจังหวะแล้วเปิดหยอดเข้าไปจังหวะนี้ไหลคืนกลับมายังยิงไม่ได้ครับวิลเลียมป๊อปออกมาที่บุญทวีบุญทวียิงลูกนี้มาไปติดบล็อกครับ
บอลบุญทวีเทพวงศ์ถือว่าเป็นนักเตะกิเลนผยองคนหนึ่งนะครับที่สร้างความประหลาดใจให้กับสื่อมวลชนในเมืองไทยในสาขาฟุตบอลนะฮะเมื่อเขาลงสนามเป็นสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงในเกมที่
โอ้
เอส ซี จี Muangthong United ของเราเปิดบ้านพบกับสุโขทัย เอฟ ซี นั่นเองนะครับ สื่อมวลชนหลายต่อหลายคนพยายามที่จะหาข้อมูลในเรื่องของการทำข่าวนะครับบางครั้ง search ข้อมูลไปยัง Google เนี่ยก็อาจจะหาข้อมูลของบอลบุญทวีได้น้อยมากๆว่าประวัติความเป็นมาหรือการลงสนามดั้งเดิมของเขามาจากที่ไหนนะฮะ แต่ณปัจจุบันนี้หลายต่อหลายคนอาจจะรู้จักบอลบุญทวีเพิ่มมากขึ้นแล้วจากคอนเทนต์ต่างๆที่เมืองทองทีวีของเราทำลงไปในสื่อโซเชียลนั่นเองนะครับ บุญทวีเองนะครับแทบจะไม่ต้องปรับตัวเลยในการลงสนามให้กับสโมสรเมืองทองของเรานะครับ และในเกมแรกของเจ้าตัวก็ถือว่าเล่นได้เนียนตาไม่ได้เป็นจุดโหว่ให้กับทีมจากการขาดหายไปของสุพรปีนากาตาโพเลยนะครับจริงๆแล้วบอลบุญทวีกับสุพรปีนากาตาโพเนี่ยถือว่าเล่นร่วมกันมาตั้งแต่อะคาเดมี่นะครับสุพรน่ะอายุมากกว่าปีหนึ่งนะครับ นั่นอาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลหนึ่งที่ทำให้บอลไม่ต้องปรับตัวอะไรมากนะครับเพราะว่ารอบข้างของเขานั้นล้วนแล้วแต่เคยเล่นร่วมกันมาตั้งแต่อะคาเดมี่ไม่ว่าจะเป็นพิชาอุทราสุพรปีนากาตาโพ วงศกรชัยกุลเทวิน และเจ้าตัวก็ได้ลงสนามเป็นตัวจริงตอนที่ย้ายในสัญญายืมตัวไปเล่นที่อุดรธานีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่น่าจะปรับตัวมากมายในการลงสนามไทยลีกเกมแรกนะครับ บุญทวีเองนอกจากจะเป็นแบ็คขวาที่เน้นในเรื่องของเกมรับเป็นหลักแล้วนั้นการเติมเกมรุกของเจ้าตัวก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับด้วยความคล่องแคล่วว่องไวความเร็วของเขาเนี่ยทำให้เผลอแวบเดียวจากรับเนี่ยเจ้าตัวสามารถพลิกตัวเองขึ้นมาเติมเกมรุกได้อย่างทันท่วงทีนะครับทำให้ช้อยในเกมรุกของสโมสรเมืองทองของเรามีตัวเลือกเพิ่มมากขึ้น เราจะเห็นได้จากหลายต่อหลายเกมที่เจ้าตัวได้รับโอกาสในการลงสนามนอกจากระเบียบวินัยหลักในเกมรับแล้วนั้นเกมรุกเราจะเห็นเจ้าตัวมีช็อตมี timing ออกจอนี่บ่อยมากๆนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปด้วยความเร็วของบุญทวีนี่ทำให้เขาสวิตช์จากรับขึ้นมาเป็นรุกได้อย่างรวดเร็วและด้วยประสบการณ์ของเขาที่ไม่ใช่นักเตะเยาวชนนะฮะการอ่านเกมของเขาก็มีประโยชน์ในบางจังหวะที่จำเป็นจะต้องตัดฟาวล์เพื่อชะลอเกมรุกของฝั่งตรงข้ามรวมไปถึงลูกล่อลูกชนนะครับที่เจ้าตัวน่ะ สามารถรับมือกับผู้เล่นเขี้ยวๆไทยลีกได้อย่างคู่ขี้สูสีนั่นเอง
สวยครับบุญทวี เบาสั้นสุพจน์ สุพจน์มาแล้วครับ โดนบีบโดยบุญทวี บุญทวีดีเลยสุพจน์ถึงลูกถึงคนถึงบอลเราเรียกฟาวได้ครับบุญทวี
เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับบอลบุญทวีเทพวงศ์กันต่อนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้แอดวิดีโอคอลคุยกันไป เราได้เห็น part แรกของการเข้าสโมสรเมืองทอง การปล่อยในสัญญายืมตัวของเจ้าตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้น คราวนี้มาพูดถึงประเด็นหลักๆ ในฤดูกาลที่ผ่านมาที่เจ้าตัวได้ออกสตาร์ทเล่นให้กับเมืองทองชุดใหญ่สักทีนะครับ แล้วก็ได้รับโอกาสในการลงสนามไปหลายต่อหลายเกมด้วยเลยล่ะครับคุณผู้ชมที่สำคัญเป็นเกมใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นเกมที่พบกับสุโขทัยเยือนราชบุรี เจอการท่าเรือนะฮะ พบกับเทโรเชียงราย แล้วก็เกมหนีตายของสุพรรณบุรี เอฟ ซี ที่เจ้าตัวได้รับโอกาสในการลงสนามด้วยนะครับ
ก็ถูกมองว่าประสิทธิภาพเกมรุกทางฝั่งซ้ายลดลงไปเยอะเหมือนกันครับ จังหวะนี้ก็ไปทำฟาวล์บุญทวีซะงั้นครับ
พอได้กลับมาเลกสองนะครับ ตอนนั้นเราก็ได้สัมภาษณ์กันไปนะ ใครก็จะไปเชื่อว่าบอลบุญทวีจะได้รับโอกาสลงสนามไทยลีกเลย ครั้งแรกใช่ไหมบอล
ครับผม
ใครที่ตามดูบอลไม่แปลกใจ ไม่ประหลาดใจด้วยที่เห็นบอลเล่นได้ คือก็เห็นเล่นได้มาในบอลอะคาเดมี่อยู่แล้ว บอลเป็นคนกล้า
ครับ
เป็นคนที่แบบ ไม่กลัวใครไง เพราะฉะนั้นพอลงสนามอ่ะ พี่จำได้วันนั้นพี่ทำไลฟ์สดกับโค้ชเจตเจษฎาจิตสวัสดิ์ว่าโค้ชเจตเองก็คุมบอลในเลกแรกที่อุดรใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม เขาบอกว่าบอลเล่นได้ และจริงๆด้วยเกมนั้นรู้สึกจะเป็นสุโขทัยใช่ไหม
ครับแมตช์แรกเจอสุโขทัยครับ
ตกใจไหมที่เขาให้เล่น
ก็ไม่เชิงตกใจครับดีใจมากกว่าครับ
อืม ไม่ ไม่ ไม่หนักใจเหรอ เพราะว่ามันมีอิฟสันมิลโล มันมี เอ่อ บาร์โจ ในทีมสุโขทัยซึ่งเร็วมาก
อืมมันก็ไม่หนักใจเท่าไหร่ครับเหมือนเราอยากเล่นมากกว่าครับกล้าที่จะเล่นนะครับเรากระหายที่อยากจะเล่นนะเพราะมันเป็นแมตช์แรกที่เราได้ลงด้วย
อืม แล้วมีโค้ชอ่านสุรพงษ์คงเทพที่เคยรู้จักบอลตั้งแต่เด็กมา ก็น่าจะรู้ว่า เอ้ย เดี๋ยวเจาะ
ใช่ครับ
บอลเนี่ยแหละ เจาะทางมันเนี่ยแหละ
ครับ
แล้วทางสตาฟโค้ชเขาบอกบอลยังไงตอนนั้น
เขาก็ไม่ได้พูดอะไรครับเขาก็บอกว่าให้ลงไปทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่แค่นั้น
อืม ก็กลายเป็นว่าสุโขทัยไม่สามารถเจาะทางบุญทวีได้เลย แล้วดังชั่วข้ามคืน <laughs> ทุกคนบอกว่า เฮ้ย ดาวรุ่งคนนี้เป็นใคร แต่จริงๆไม่ใช่ดาวรุ่งนะ
ครับ
จริงก็ยี่สิบสี่แล้วใช่ไหมตอนนั้นน่ะ ยี่สิบสี่
ใช่ตอนนั้นยี่สิบสี่แล้ว
แต่ไม่แปลกใจ เพราะว่าลงไปก็คือเพื่อนร่วมรุ่นกันเยอะแยะ มันเคยเล่นด้วยกันมา
ใช่ครับมันปรับตัวได้ง่าย
เออ แล้วในทีมเมืองทองปีนี้มันไม่มีซูเปอร์สตาร์ เพราะฉะนั้นทุกคนก็
ครับผม
เต็มที่กันได้ เล่นกันได้
ใช่ครับ
ครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะต้องมาเกรงใจ ซูเปอร์สตาร์ที่คนไหนอะไรยังไงก็เล่นกันได้อย่างเต็มที่
ใช่ครับ
นะพอใจตัวเองไหมในเกมแรกที่ลงเล่นสุโขทัย
ก็พอใจระดับหนึ่งครับ
อืม หลังจากนั้น แป๊บเดียวรู้สึกถ้าพี่จำไม่ผิดจะลงเล่นสิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์อะแหละ แล้วอีกอาทิตย์หนึ่งอะ เล่นกับลาดลีเลยประตูที่นำหนึ่งศูนย์ลาดลีนี่ก็เป็นบอลบุญทวีนะครับ
ผมยิงไปติดครับ แล้วมันซาดอก็ซ้ำ
จะได้นะเกือบรอเกือบแจ้งเกิดเพราะว่าหลังจากนั้นอีกแวบหนึ่งนะฮะใจหายวาบเลย นะฮะ
โดนจุดโทษ
บุญ จุดโทษ ใจหายแวบไหมตอนที่โดนจุดโทษ
มันก็ใจหายอยู่ครับ มันเป็นที่เราทำเสียด้วย
แต่ว่า ในเกมนั้นเราก็กลับมาชนะ สามหนึ่ง ใช่ไหมไปเยือนด้วย
สามสามหนึ่งครับ
อ่า สามหนึ่ง พอใจฟอร์มตัวเองไหมในเกมที่เจอราชบุรี
วันที่เจอลาลีพอใจเลยครับ
เพราะว่า เอ่อเกมที่เล่นกับสุโขทัยอ่ะจะไม่เห็นบอลเติมสักเท่าไหร่เติมสูงบ้างบางจังหวะ แต่ไม่ได้ถี่เท่าราชลีราชลีนี่เติมถี่เลยเออแล้วจริงๆบอลเป็นแบ็คขวาแนวไหน
ครับ
เติมเกม บุกบุกหรือว่าเน้นรับใช่ไหม
มันก็ได้ทั้งสองนะครับ ส่วนมากผมก็มันขึ้นไปตามจังหวะมากกว่า
เพราะบอลสมัยใหม่นะ มัน
ใช่ครับ
ปรับตัวมันต้องเล่นได้แม้แต่ว่าอนาคตต้องปรับไปยืนเหมือนกึ่งกึ่งเขาเรียกว่าอะไรอะหลังสามใช่ไหมต้องมากึ่งมิดฟิลด์ก็ต้องเล่นได้ หลังจากนั้นเออนัดที่พี่ว่าน่าจะเป็นนัดใหญ่สำหรับบอลบุญทวีเลยก็คือ เจอท่าเรือ
ครับ เจอท่าเรือ
เออ
บอลคืนสั้นๆวิลเลียนตรงนี้ลองข้ามลายดู
ตอนนั้นคือ เมืองทองก็แบบ
ลึกไปแล้วมีโอกาสเติมขึ้นมาของบุญทวี
เออยังไงอะไปแพ้ท่าเรือมาเลกแรกอะแล้วมันก็จำเป็นจะต้องชนะเพราะว่า
โดนบล็อกไว้ก่อนครับ
เล่นในบ้านต้องการจะเอาคืนกดดันไหมเกมที่เจอกับท่าเรือ
บดินทร์ บดินทร์พยายามที่จะหนีโดน
มันไม่กดดันนะครับ
สุกร ฟาวเอาไว้ได้
ผม
เออ
ไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่ผมแค่ทำให้เต็มที่แค่นั้นครับ
เนี่ยบุญทวี เติมเข้าไปเมื่อสักครู่ครับ
เออจริงๆถ้าเกิดใครรู้จักบอลแต่เด็กก็จะเป็นคนแบบนี้ครับคนแบบพร้อมใช้งานได้เสมอนะ
บดินทร์ผาลามเนี่ยเกือบจะมากจังหวะเลยครับแต่สุดท้ายเนี่ยเป็น น่าจะเป็นบุญทวีนะครับ
เออนั่นคือเหตุผลหนึ่ง
ครับ
เอาจังหวะนี้
ตกใจว่าแบบเออทำไมแบบปรับตัวได้ดีเลยไม่ตื่นเต้นเลยก็แบบไม่ประหม่าอยู่แล้วใช่ไหม
เล่นกับพ็อป สวิตบอลมาด้านขวาครับพ็อป บุญทวีแลบขึ้น
ท่าเรือ
ใช่ครับ
มาแล้วครับ
ดีไหม
บุญทวีให้บอลไปที่ว่าง
ส่วนตัวของตัวเอง
อะไรนะครับ
สปีดไปเอาตรงนี้
ท่าเรือน่ะพอใจไหมฟอร์มตัวเอง
ก็พอใจครับ
ไม่ทันแล้วครับแต่ว่าชิงบอล
อืม
ทีมชนะด้วยไงครับ
กลับขึ้นมาได้ ดูบุญทวีครับสุดเส้นแล้วเปิดมาตรงนี้
อืม แล้วก็หยุดเกมรุกของ
ยังติดศิวกร
ท่าเรือได้อยู่เลยนะ
ไหลบอลกลับมาเซตกันใหม่
เพราะว่าท่าเรือก็ถือว่าเป็นทีมที่มีเกมบอลไดเรกที่ค่อนข้างอันตรายนะ
โบรี่ โบรี่โยกโยกแล้วพยายามที่จะไปโดนบุญทวีแท็กผู้
ประทับใจเกมไหนมากที่สุด
ครับใจครับ
สินไม่เป่าครับ
ผมว่าน่าจะลาดบุลาดลาดบุรีครับ
อืมเพราะมีส่วนกับประตูหนึ่งศูนย์
ใช่ครับ แล้ววันนั้นลงน่าจะเต็มเก้าสิบด้วยครับ
อืมเห็นพี่สัมภาษณ์สลิงคารพงศ์สุภาเขาบอกว่า บุญทวีวิ่งเร็วที่สุดจริงเหรอ
ไม่จริงครับ ผมคนท้ายๆเลยครับ
เฮ้ยมันต้องจริงดิไม่งั้นเขาจะมาบอกว่าเป็นเราได้ยังไง
น้องมันแกล้งครับ
เอาน้องมันแกล้ง แต่ก็น่าจะวิ่งเร็วจริงๆแหละเดี๋ยวเดี๋ยวคงมีจับเทสแหละเดี๋ยวก็จะได้เห็นว่าบุญทวีวิ่งเร็วจริงหรือเปล่าบรรยากาศในทีมเป็นไงบอล
ถือว่าดีเลยครับ
ทุกวันรุ่นเราคราวเดียว
ดีแบบใช่ครับมันรุ่น ใกล้ๆกันมันมันคุยกันง่ายอะ
อืม แล้วมันแบบ ยังไงอะความกดดันมันน้อยลงเนาะที่ว่า
ใช่ครับเพราะมันไม่มีแบบ ไอ เหมือนไม่มีคนพวกตัวโตอะครับพวกซุปตาอะไรมันเยอะอะครับ
สมัยก่อนถ้ามีซุปตาเนี่ยเขาจะเรียกบอลใช่ไหมพอบอลมาเขาจะเรียกเรียกเรียกมาหาเขาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่พอไม่มีซุปตาเนี่ยเราก็สามารถ create เองกันได้ ว่าเราจะไป
ใช่ครับเดินเข้าไปหาทักทายกันเลยครับ
แล้วถ้าเกิดเมืองทองไม่ได้เสริมใครเพิ่มล่ะครับบอลถ้าอยู่ใน part แบบอย่างเงี้ยแล้วมีโอกาสดันเด็ก academy ขึ้นมาบอลว่าจะเดินทางต่อไปยังไง โอเคไหม
น่าจะเหมือนเหมือนแนว วัยรุ่นนะครับยุคใหม่อ่ะก็เหมือนดันขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะ
แต่พี่ก็ชอบนะเพราะว่า พี่เห็นเวลาเราปล่อยเพื่อนๆเราออกไปหลายต่อหลายคนเราไปเห็นเพื่อนๆเราที่เขาเล่นดีกับสโมสรอื่นอย่างเต้พิธิวัฒน์หรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ครับ
ก็เสียดายนะ มันก็เสียดาย
ใช่ครับหลายๆคนเลยครับ
ใช่เพราะจริงๆเรา Academy เราก็น่าจะเก่งไม่ต่างกันสักเท่าไหร่ ความคาดหวังของบอลในฤดูกาลถัดไปเพราะพี่เชื่อว่าผลงานบอลในฤดูกาลที่ผ่านมามันการันตีพอสมควรอ่ะบอลน่าจะไม่โดนโดนโยกยืมตัวแล้วแหละน่าจะเล่นกับเมืองทองต่อ
ก็ไม่คาดหวังอะไรอะไรเยอะอะครับผมยังไงก็ได้ครับผม เล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้ครับ
เอ้ยอย่าดีต้องเล่นสิ <laughs> เพราะเมื่อกี้บอก
ก็เหมือนว่า ผมไม่เล่นนะก็ต้าเล่นต้าไม่เล่นก็ผมเล่นอะไรเงี้ยเอาสลับกันนะครับ
เพราะบางทีมันอาจจะมีโอกาสที่ที่อาจจะต้องเล่นคู่กันก็ได้นะมันอาจจะต้องคนหนึ่งเป็นปีกคนหนึ่งก็เป็นเอ่อตัวรับหรืออย่างบอลบอกพี่เองก็เป็นมิดฟิลด์ตัดเกมได้สมัยก่อนเล่นตัดเกม อืม
ครับผม
น่าลองหรืออาจจะพัฒนา
มันก็แล้วแต่ที่เขาจะ create นะครับ
เอออาจจะพัฒนาตัวเองขึ้นไปเป็นปีกก็ได้นะก็ขึ้นอยู่กับโค้ชเขาจะ adapt ทำงานร่วมกับ
อ่าใช่ครับ
โจยูรอฟสกี้กับโค้ชดันโจโค้ชดาเรนเป็นไงบ้าง
ผมว่าง่ายนะครับเพราะเขาว่าแบบ
เพราะว่าเล่นกองหลังแล้วเสียใบเหลือง
ไม่อะไรเยอะอะครับ
อืม อายุใกล้ๆกันด้วย
ทำให้เล่นยากครับและอย่างเป็นดาวรุ่งด้วย
ก่อนจะจากลากันไปครับบอลนักเตะยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลในความรู้สึกของบอลในทีมเมืองทองบอลคิดว่าเป็นใคร
นี่ครับบุญทวีเทพวงศ์ครับโดนใบเหลืองไปแบ็คขวาของเอสซีจีเมืองทองครับ
ผมให้สุพรแล้วกันครับ
สุพรปิณกาตาโพทำไมครับ
ใช่ครับ
อืม
ก็เขามีความสม่ำเสมอนะครับ
อืม ได้ตำแหน่งเดียวกันนะ
ใช่ครับ เพราะว่าผมดูเขาก็สม่ำเสมอในตำแหน่งของเขานะครับ
อืมเออดีนะเป็นมิติใหม่ที่ดีนะตำแหน่งเดียวกันแต่แบบเออ แบบให้สุพรเป็นยอดเยี่ยมนะ
ดูรวมๆอะครับเวลาเขาเล่นอะเขาก็ โอเคอะครับ
อืม
เขาสม่ำเสมอ
แล้วมันดูน่ารักดีเนาะอยู่ในทีมเดียวกันตำแหน่งแข่งกันแต่แบบเออ ก็เป็นเพื่อนกันและชื่นชมซึ่งกันและกัน เออขอให้มิตรภาพแบบนี้มันไปนานๆนะ
ครับผม
ชอบจังเลย <laughs> นะครับแล้วจะกลับมากรุงเทพเมื่อไหร่
น่าจะสิ้นเดือนนี้อะครับ
อืมเพราะอย่างบุญทวีอย่างบอลต้องซ้อมวันที่เจ็ดใช่ไหมอืม
น่าไม่เจ็ดก็สิบสี่มั้งครับสิบห้า
อืมแล้วอยู่บ้านดูแลตัวเองยังไงตอนเนี้ย
ก็วิ่งลู่วิ่งครับแล้วก็ปั่นจักรยาน
อืม ก็ไม่ไม่ได้ปล่อยตัวเองเนาะ เพราะเดี๋ยว
ครับผม
กลับมาก็น่าจะซ้อมหนักใช่ไหม
ครับผมผมก็ออกกำลังกายนิดๆหน่อยๆครับวิ่งบ้างปั่นจักรยานบ้าง
อ่าโอเคสุดท้ายนี้ขอบคุณบอลบุญทวีมากนะฮะนักเตะคนแรกที่ยอมวิดีโอคอลกับเมืองทองทีวีของเรา
และน่าจะเป็นคนสุดท้ายหรือเปล่าครับ
เฮ้ยพี่ต้องเอาสหรัฐกัญญาโรจน์ให้ได้ เดี๋ยวเอาบอลเป็นตัวอย่างแล้วเดี๋ยวสหรัฐเห็นสหรัฐต้องยอม นะครับผม thank you บอลมากนะครับที่สละเวลามาวิดีโอคอลกับเราสักประมาณเกือบยี่สิบนาทีเนี่ยนะครับ
ครับผม
ดูแลตัวเองจากโควิดด้วยเช่นกันนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบอล thank you ครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ให้กับพัชรพลแล้ว
สโมสรเมืองทองของเราเหมือนได้นักเตะใหม่ขึ้นมาเพิ่มหนึ่งคนนะครับ โดยที่เจ้าตัวไม่ต้องเสียเวลาในการปรับตัวเลยนะครับ เนื่องจากว่าเติบโตมาจากอะคาเดมี่ของสโมสรเมืองทองของเราอยู่แล้ว รู้จัก detail รู้จักรายละเอียด รู้จักการทำงานของสโมสรแห่งนี้เป็นอย่างดี เจ้าตัวไม่ต้องปรับตัวอะไรมากมาย ขอแค่เพียงมีใจสู้นะครับ แล้วนำ skill ของเจ้าตัวที่สะสมมาเนี่ย
ด้วย
ลงมาใช้นะฮะ เชื่อเหลือเกินนะฮะ ในฤดูกาลหน้า
ไหลก้อย
บอลบุญทวีจะได้รับโอกาสในการลงสนามเพิ่มมากขึ้นนะครับ เนื่องจากว่า
โดนทำ
ต้าสุพรปินกาตาโพและบอลบุญทวีเนี่ยสามารถโยกสลับสับเปลี่ยนกันเล่นทางฝั่งซ้ายได้ด้วยเช่นกันนะครับ ไม่ใช่แค่ต้าสุพรคนเดียวนะครับที่ถูกจับโยกไปเล่นแบ็กซ้ายบอลบุญทวีเองระหว่างเกมเนี่ยหลายต่อหลายเกมเจ้าตัวก็ถูกโยกไปเล่นแบ็กซ้ายด้วยเช่นกัน และนอกจากนั้นด้วยความเร็วของบอลบุญทวีสามารถเล่นเป็นตัวรุกฝั่งบนได้ด้วยเช่นกันอีกนะครับ
จังหวะนี้แม่นด้วย
มันเป็น choice ให้โค้ชมาริโอยูรอฟสกี้
เติมไป
ได้เลือกใช้เพิ่มมากขึ้นนั่นเอง
เลือก กลาง แต่งแล้วลูกนี้ตวัดไปติดสลาวุธออกหลังแต่ว่า
และนี่นะครับก็คือเรื่องราวของบอลบุญทวีเทพวงศ์นะครับ แบ็คขวาที่ว่ากันว่าวิ่งเร็วที่สุดในสโมสรเมืองทองของเราที่เมืองทองทีวีเก็บมาฝาก
ไม่ยอม
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเมืองทองทีวีของเราด้วยนะจ๊ะ
ทุ่มแรกครึ่งหลังโยกมา